สวัสดีครับน้องๆ ใน EP นี้พี่อลาดิน 36 พาติว ก็จะพาน้องๆนะครับมา ทบทวนนะครับเกี่ยวกับการคิดค่ากระแสไฟฟ้านะครับ การคิดเงินค่ากระแสไฟฟ้า ซึ่งนะครับเป็นเรื่องนะครับในส่วนของไฟฟ้านะครับหลักสูตรม.3 นิยมออกข้อสอบโรงเรียนช่างฝีมือทหารนะครับ มีสอบ ในเรื่องนี้ ทุกปีนะครับในการคิดเงินค่ากระแสไฟฟ้า เราก็มาทบทวนกันนะครับ ค่าพลังงานไฟฟ้าคิดจากหน่วยใหญ่ของพลังงานไฟฟ้าที่ได้คือ กิโลวัตต์นะครับ การคิดเงินก็คือเขาคิดจากนะครับพลังงานไฟฟ้าในรูปของ หน่วยกิโลวัตต์ต่อชั่วโมง ซึ่งเรียกว่ายูนิตหรือหน่วยนะครับ เราคงเคยเห็นตัว ใบเสร็จนะครับในการ ที่นะครับหรือใบแจ้งในเกี่ยวของการไปชำระค่าไฟนะครับ ซึ่งเขาก็จะกำหนดมาเป็นว่าเราใช้ไฟไปทั้งหมดกี่ยูนิตนะครับหรือว่ากี่หน่วย โดยนะครับ1ยูนิตนะครับเท่ากับ1หน่วยก็จะเท่ากับกิโลวัตต์ต่อชั่วโมง เพราะฉะนั้นนะครับมันการคิดพลังงานนะครับไฟฟ้านะครับในส่วนของค่ากระแสไฟฟ้านะครับการคิดเงินนะครับเขาก็คิดจากนะครับ ในรูปของ กำลังไฟฟ้าในรูปของกิโลวัตต์ต่อชั่วโมงนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับจำนวนนะครับยูนิตก็เท่ากับ กิโลวัตต์คูณด้วยชั่วโมงใช้งานนะครับ ชั่วโมงใช้งานนี่ก็หมายถึง นะครับชั่วโมงใช้งานนี่ก็หมายถึง การใช้งานในแต่ละ1วันนะครับสมมติว่าวันหนึ่งเราใช้5ชั่วโมงนะครับ คิดใน1เดือนนะครับ ก็เอา5ไปคูณ 30 วันเป็นต้นนะครับ ก็5ชั่วโมงไปคูณ30 วัน 30 วันลักษณะอย่างนี้นะครับ จำนวนหน่วยที่ใช้นะครับ คูณด้วยค่าไฟฟ้าต่อหน่วยสมมติว่าเราหาจำนวนหน่วยจำนวนหน่วยมันก็คือจำนวนยูนิตนี่แหละถูกไหมครับ สมมติว่าเราหามานะครับคือคูณกิโลวัตต์แล้วคูณชั่วโมงใช้งานออกมาแล้วนะครับสมมติว่าเราได้ทั้งหมด10หน่วย หรือ10ยูนิตนะครับ แล้วก็บอกว่า จำนวนค่าไฟฟ้านะครับหน่วยละ2บาทเราก็คูณ2เพราะงั้นเราก็จะเสียค่าไฟฟ้าเท่ากับ20 บาทนะครับ ลักษณะอย่างนี้นะครับ เพราะงั้นค่าไฟฟ้าคือจำนวนหน่วยที่ใช้นะครับ คูณด้วยค่าไฟฟ้าต่อหน่วยจำนวนหน่วยที่ใช้ก็คืออะไรก็คือตัวนี้จำนวนยูนิตนะครับ หรือจำนวนหน่วยนะครับ ซึ่งเขาหาก็คือจัดให้อยู่ในรูปของกิโลวัตต์แล้วคูณชั่วโมงการใช้งานนะครับ ออกมาก็จะเป็น จำนวนหน่วยที่ได้แล้วเราก็ไปคูณนะครับ ถ้าค่าไฟฟ้าบอกว่าคิดนะครับค่าไฟฟ้านะครับ2บาทต่อหน่วยนะครับ เราก็เอา2บาทไปคูณกับจำนวนหน่วย ส่วนถ้านี้พี่ยกตัวอย่างเราใช้ไฟทั้งหมด20ทั้งหมด10หน่วยนะครับ ก็ไปคูณ2ก็ได้เป็น20บาทเป็นต้นนะครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ เราก็จะมาทำการฝึกทำโจทย์การคิดค่าไฟฟ้านะครับ ข้อที่1นะครับตัวอย่างบ้านหลังหนึ่งนะครับ ใช้หลอดไฟฟ้าขนาด 60 วัตต์จำนวน 5 หลอด เปิดวันละ 6 ชั่วโมง ถ้าค่าไฟฟ้ายูนิตละ 2 บาท อยากทราบว่าจะเสียค่าไฟฟ้า ค่ากระแสไฟฟ้านะครับ เดือนละกี่บาท เราก็มาเข้าในส่วนของสูตรนะครับ เราก็ต้องหาจำนวนยูนิตออกมาก่อนนะครับ จำนวนนะครับ จำนวนยูนิตหรือว่าจำนวนหน่วยนะครับ หน่วยการใช้งานมันก็คือเท่ากับ วัตต์นะครับ คูณ ชั่วโมงใช้งาน อย่าลืมนะครับ ชั่วโมงใช้งานก็คือต่อวันแล้วเอาไปคูณเดือนนะครับ แล้วก็ส่วนด้วยเพราะเราต้องอยู่ในรูปของกิโลวัตต์นะครับ ก็ส่วนด้วย 1,000 นะครับ กิโลก็คือ 10กำลัง3ก็คือ 1,000 นะครับ เพราะเขากำหนดหน่วยมาเป็นแค่วัตต์นะครับ เราก็ดูนะครับหลอดไฟนะครับ มีหน่วยวัตต์เป็น 60 วัตต์นะครับ คูณมันใช้ทั้งหมด 5 หลอดก็คูณจำนวน 5 หลอดนะครับ ก็จะเป็นทั้งหมด 300 วัตต์นะครับ ที่เราใช้ ต่อวันหนึ่งนะครับ ทางนี้ก็มาคูณนะครับ คูณในส่วนของชั่วโมงใช้งาน ชั่วโมงใช้งานก็คือเขากำหนดนะครับ ใช้งานวันละ 6 ชั่วโมง แล้วก็ 6 คูณครับ เป็นจำนวนเดือนนะครับ เขาก็ให้ 1 เดือนนะครับ การคำนวณพวกนี้นะครับ 1 เดือนเราให้ใช้เท่ากับ 30 วันนะครับ ไม่ต้องใช้ไป 31 วันนะครับ บางเดือนอาจจะมี 31 วัน 28 วันก็แล้วแต่นะครับ เราก็คิดที่ 1 เดือนเท่ากับ 30 วัน แล้วก็เอา 6 ไปคูณ 30 นี่ก็คือชั่วโมงการใช้งานนะครับ แล้วก็ส่วนด้วยนะครับ 1,000 เพื่อว่าจะ ทำให้มันอยู่ในรูปของกิโลวัตต์ คราวนี้เราก็คูณกันออกมานะครับ ก็จะได้เท่ากับ วงเล็บนี้ก็เป็น 300 ใช่ไหม6 60คูณ5ก็300 คูณกับ 180 ส่วนด้วย 1,000 นะครับ ก็จะได้ออกมา 18 3 เป็น 54เราก็จะได้ 0 ตัด 0 ไปก่อนนะ อันนี้ น้องต้องรู้แล้วนะครับ อะไรตัดได้เราก็ตัด นะครับ ก็จะกลายเป็น 18คูณ3 ก็ได้เป็นเท่ากับ 54 หน่วยนะครับ หรือ 54 ยูนิตนะครับ ยูนิตก็มีในจัดในรูปของเป็นหน่วย พูดง่ายๆซะคือหน่วยของมันก็คือหน่วยครับ พูดง่ายๆนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็ได้เท่ากับ 54 ยูนิตหรือ 54 หน่วย คราวนี้เขาบอกว่าไงครับ เขาบอกว่าคิดค่าไฟยูนิตละ 2 บาทนะครับ คิดค่าไฟยูนิตละ 2 บาท ยูนิตละ2บาทเรามีทั้งหมดเท่าไหร่54ยูนิตเพราะงั้นก็กลายเป็นนะ ต้องจ่ายค่าไฟนะครับ ก็เท่ากับ54คูณ2เท่ากับ108บาท นี่ก็คือตัวอย่างนะครับตัวอย่างนี้พี่ก็ยกตัวอย่างแค่เครื่องใช้ไฟฟ้า เพียงอย่างเดียวเท่านั้นเองนะครับคือหลอดไฟฟ้าขนาด60วัตต์จำนวน5หลอดใช้วันละ6ชั่วโมงนะครับซึ่งโจทย์นะครับ โจทย์ในข้อสอบจริงๆแล้วเขาก็จะกำหนดเครื่องใช้ไฟฟ้ามาประมาณ 2-3 อย่างนะครับเพื่อให้เราหานะครับ ในส่วนของการคิดเงินค่าไฟฟ้านี่พี่ก็ยกตัวอย่างเพื่อให้เราเห็นภาพกรณีถ้ามันมีหลายๆเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วก็หาแต่ละเครื่องใช้ไฟฟ้าออกมาเป็นหน่วยก่อนถูกไหมครับ เสร็จแล้วเราก็เอามาบวกกันนะครับว่าแต่ละ เครื่องใช้ไฟฟ้าใช้ไปทั้งหมดกี่หน่วยพอบวกกันเสร็จเราก็ไปคูณเป็นค่าไฟฟ้า เอาเรามาดูตัวอย่างโจทย์ข้อที่2นะครับเป็น โจทย์ข้อสอบช่างฝีมือทหารนะครับที่เคยออกสอบเราก็มาดูนะครับก็สังเกตว่าจะมีเครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งหมด3อย่างให้เราคิดในส่วนของการหาเงินค่ากระแสไฟฟ้าต่อเดือนนะครับโจทย์ข้อนี้นะบอกว่าบ้านหลังหนึ่งนะครับใช้หลอดไฟขนาด60วัตต์5หลอดเปิดวันละ6ชั่วโมง แล้วก็วิทยุขนาด300วัตต์เปิดวันละ4ชั่วโมง หม้อหุงข้าวขนาด200วัตต์เปิดวันละ3ชั่วโมงนะครับใช้งานวันละ3ชั่วโมงถ้าค่ายูนิตนะครับค่าไฟฟ้ายูนิตละ2บาทอยากทราบว่าจะเสียค่ากระแสไฟฟ้าเดือนละกี่บาทเราก็ค่อยๆคิด ครับทีละอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับที่ใช้งานอันดับแรกเราก็คิดที่หลอดไฟฟ้าก่อนนะครับ หลอดไฟฟ้าก่อนครับหลอดไฟฟ้าก็จำนวนยูนิตของมันใช่ไหม จำนวนยูนิตก็เท่ากับนะครับ วัตต์นะครับก็คือกำลังไฟฟ้าละวัตต์คูณด้วยชั่วโมงใช้งาน ส่วนด้วยนะครับ 1,000 แล้วก็มาดูในส่วนของหลอดไฟนะครับ วัตต์มันก็คือนะครับ60 วัตต์ มีจำนวนทั้งหมด5หลอดนะครับ แล้วคูณนะครับ ชั่วโมงใช้งานนะครับก็ทั้งหมดนะครับ6ชั่วโมง30วันก็6คูณ30นะครับแล้วก็ส่วนด้วย 1,000 นะครับ ก็จะได้ออกมานะครับเราก็คูณกันครับ 6 5 30 ก็เป็น300อ่ะพี่คิดละเอียดให้เลยแล้วกันนะครับอันนี้ก็คือโจทย์ของข้อเมื่อกี้แหละ300บวก180ส่วนด้วย 1,000 นะครับ ศูนย์ก็ตัดกันหมดถูกไหม ตึ๊ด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 ตัดไปตัดไป ก็ได้เท่ากับนะครับ18คูณ3ก็ได้54หน่วยเราก็ได้แล้วนะครับ unit ของ หลอดไฟนะครับที่ใช้ต่อเดือนเท่ากับ54หน่วยต่อไปเราก็มาหาในส่วนของอีกอุปกรณ์ไฟฟ้าหนึ่งก็คือ วิทยุนะครับขนาด300วัตต์คราวนี้เราหาวิทยุ นะครับจำนวน unit มันก็ได้เท่ากับ ครับพี่พาเขียนสูตรเพื่อให้น้องจำได้แม่นๆครับวัตต์คูณด้วย ชั่วโมงใช้งาน ส่วนด้วย 1,000 นะครับ วัตต์ที่มันใช้อยู่นะครับก็คือ300วัตต์นะครับ มีอยู่เครื่องเดียวถูกไหมก็เป็นจำนวนวัตต์คูณด้วยนะครับชั่วโมงใช้งานก็ ใช้งานทั้งหมด4ชั่วโมงนะครับเป็นเวลา30วันนะครับต่อเดือนก็30วัน ก็ส่วนด้วย 1,000 ฮะ เราก็ หารพันเราก็ตัด0ตัด0ตัดไปนะครับ4 3 12นะครับ4 3 12 12คูณ3เป็น36เพราะฉะนั้นตัวนี้จะได้เท่ากับ36หน่วยฮะวิทยุได้เท่ากับ36หน่วยต่อไปหาอุปกรณ์สุดท้ายนะครับก็คือ หม้อหุงข้าวนะครับขนาด200วัตต์ พี่เขียนหม้อหุงข้าว จำนวน ยูนิตนะครับก็เท่ากับนะครับหม้อหุงข้าวมีขนาดเท่าไหร่ครับกำหนดมาคือ200วัตต์ นะครับมีอันเดียวก็คูณนะครับ คูณใช้งานทั้งหมดวันละ3ชั่วโมงนะครับ คูณ30วันนะครับ3คูณ30ส่วนด้วย 1,000 เราก็0ตัด0ไปนะครับไม่ต้องตกใจถ้าหาร 1,000 เราก็ได้แล้วนะครับเท่ากับนะครับ เป็นเท่าไหร่ครับ3 3เป็น9 9 2 18หน่วยนะครับ9 2 18หน่วย พอเราได้อย่างนี้แล้วครับเราก็เอาจำนวนหน่วยทั้งหมดมันมาบวกกันถูกไหมครับ จำนวนหน่วยมาทั้งหมดบวกกันนะครับหลอดไฟใช้งานทั้งต่อเดือนนะครับใน1เดือนก็คือ54หน่วยนะครับ วิทยุใช้งานทั้งเดือนก็คือ36หน่วย หม้อหุงข้าวใช้งานทั้งหมดก็คือ18หน่วย เราก็จะได้นะครับ จำนวนยูนิตใช่ไหมครับ จำนวนยูนิตใช้งานนะครับ ทั้งหมดนะครับใน1เดือน เราก็จับมาบวกกันนะครับเมื่อกี้เราหามาได้ก็คือนะครับหลอดไฟ54หน่วยนะครับ หลอดไฟ54หน่วยถูกต้องบวกกับนะครับ ในส่วนของวิทยุ36หน่วยนะครับบวกกับ หม้อหุงข้าว18หน่วย เราก็บวกกันนะครับ54หน่วยใช่ไหมครับ ตัวหลอดไฟวิทยุ36หน่วยนะครับใช้ทั้งหมด1เดือนครับพวกนี้ หม้อหุงข้าว18แล้วก็จับ54บวก36บวก18 54บวก36บวก18แล้วก็จะได้จำนวนหน่วยทั้งหมดเท่ากับ108หน่วยนะครับ จำนวนยูนิตเท่ากับ108หน่วยเสร็จแล้ว เขาบอกว่านะครับจะต้องเสียค่าไฟไหมครับ ยูนิต ละ2บาท เพราะงั้นเราก็ต้องเสียทั้งหมดเท่าไหร่ก็คือเอา108ไปคูณ2นะครับก็จะเป็นค่าไฟที่เราเสียเท่ากับ216บาทนะครับเราก็ตอบนะครับว่าบ้านหลังนี้จะต้องเสียค่าไฟนะครับใน1เดือนเท่ากับ216บาทนะครับ